อ่ะโอเคค่ะค่ะวันนี้มาร่วมงานกับ Converse เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Converse Flagship Store นะครับ รู้สึกเพิ่งทำ ซี บี วาย ไปเมื่อกี้สนุกมาก ๆ ครับ เพราะพวกเราก็ได้ customize fashion item ให้เป็นตัวเราเองเนาะ bro
Yes sir bro.
Yeah.
กับสไตล์ของเราวันนี้ที่มาเดินแบบนะของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแล้วก็แบบชอบแบบไหนบ้าง
อ่ะ อ๋อข้อ
กับลุค
ลุคลุคในวันนี้ใช่ไหมครับ
ลุควันนี้ลุควันนี้ เราเริ่มจาก
ได้เลยผมผมเป็นผ้าโล่งสีแดงครับผมบอกเลยว่าเป็นเป็นชุดแบบว่าใส่สบายๆครับใส่ไปแบบออกกำลังกายก็ได้แต่แบบเน้นความเขาเรียกอะไรวันนี้แบบเขามาในคอนเซ็ปต์แบบ
ตอนนี้ไปแล้ว
C Central ใช่ไหม
yeah yeah yeah
Central C อ่ะ Central C ก็คือแบบว่า Converse ไม่ว่าจะอยู่ยุคไหนมันก็แบบมี Converse ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นยุคในเขาเรียกยุคในสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับผม
แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ เปิดไหล่ให้เหรอ
มันเป็นแฟชั่นไง เราคงเราคงจะใส่แบบธรรมดาไม่ได้เราต้องเปิดไหล่ซะหน่อยอะไรอย่างงี้อ่า
คนต่อไปครับ
อ่ะเอมาเอมาเอ
ก็ของเอวันนี้ก็มาแบบลุคชิลๆมีแบบว่า varsity jacket อยู่ข้างนอกด้วยแบบว่ารู้สึกว่าเป็นลุคที่เหมาะกับการเดินสยามหรือว่า แต่แบบเป็นลุคที่มีความวัยรุ่นแล้วก็มีความ
เอเดินสยาม
ง่าย
อันนี้คืออันนี้คือลุค
สยามชุดนี้เลยเหรอ
ๆใช่
ชิวๆของเอเอ
ชิวๆเลยชิวๆแล้ว
ใช่ชิลๆชิลมากครับ
ชิวๆครับชิว
อยู่บ้านสิ่งนี้เลย
ใช่
ใส่น้องผม
ครับผมโอเคครับ ต่อไปผมนะครับ วันนี้ผมก็ร็อกกางเกงขาสั้นอยู่นะครับ ตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้มัน summer เนาะอากาศร้อนไทยแลนด์อากาศร้อนก็
จริง
เราต้องใส่เสื้อผ้าให้ชิวๆแต่ว่าเรายังต้องมี layer อยู่นะครับ ก็
อ่า
ใส่เสื้อสาวความ
มี
สามชั้นเลยอากาศร้อนแหม
นี่ summer เหรอ
ลุค summer มากมาก
ไม่คือ
summer แบบไหน
พอข้างบนอ่ะ เราหลาย layer แล้วข้างล่างเราก็ต้องบอกว่าชิวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ contrast ครับผม
เอออันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ทางอลันลองยืนกลางแดด
ชิว กันแดดแล้วเหรอครับงั้นงั้นผมขอถอดสอง layer นี้ก่อน
แต่ว่าก็ใส่สบายๆคูล
ครับผม
ครับของผมก็พูดถึง Converse ก็ต้องเป็นความคลาสสิกอยู่แล้วก็เป็นเสื้อ Converse คลาสสิกสีดำหนึ่งตัวครับผมแล้วก็
yeah
ข้างในกันอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันจะธรรมดาเกินไปก็ต้องมีความลายเสือดาวนิดหน่อยใช่บวกกับแว่นเพิ่มความเฟี้ยวๆเข้าไปหน่อย
อ๋อ
ก็จะได้เป็นลุค complete เดินสบายๆจะเป็นเสือ
ๆของเราเป็นเสือซ่อนเล็บหรือเปล่า
เสือซ่อนเล็บเสือเสือที่ลายเสือที่ลาย
ซ่อนเงื่อน อะไร เสือที่ลายครับเสือที่ลาย
เสือลายเลยเหรอ
ลายเป็นตัวเนี่ย
ของเออ ของผมเป็นแบบว่าเด็กญี่ปุ่นนิดหน่อยแบบว่ามีความคาวาอี้คาวาอี้
คาวาอี้
ไอ
นิดหน่อยเพ้ราะว่า
Japanese boy
ผมไม่ค่อยแบบว่าใส่วินนี่ออกงานเท่าไหร่หรือว่าแบบใส่อันนี้ผมก็เป็นครั้งแรกครับ ใช่ครับมีความแบบว่าเด็กเด็กญี่ปุ่นนิดหน่อย
แต่ทำท่าคาวาอี้ให้แบบ
ตามมาอี้ไปครับ
คาวาอี้ปะเนี่ยอันนี้คือท่าอะไรอ่ะ
เอาอีอยู่น่ารักอยู่
มีหนึ่งตัวเลยตัวนะนะ
คาวาอี้ครับ
ค่ะและอย่างวันนี้เนาะเรามีแบบว่าแบบ ดี ไอ วาย ด้วยแต่ละคนได้ทำกันหรือยังคะ
เรียบร้อยครับ
เอ่อเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างสไตล์ของวันนี้ที่เราทำ
ก็จริงๆใน Converse เขาเรียกว่า ซี บี วาย ครับ ก็คือ Converse by you
อ่า
แล้วก็พวกเราก็ได้เอ่อรับ fashion item ที่ไม่เหมือนกันตามเอ่อสิ่งที่เราชอบอ่ะเช่นคุณได้
อย่างนี้นี่ได้รองเท้า
ไม่ได้เสื้อไม่ได้เสื้อสีขาวครับเสื้อทีเชิ้ต
รองเท้าสีขาว
ผมได้เป้ครับ
เป็นหมวกครับสีน้ำตาล
ของผมเป็นรองเท้าสีดำนะ
อ่า
เฮ้ยรองเท้าสีดำสีขาวนะสีดำนะสีดำสีด
สีดำสีดำ
แต่ละแต่ละคนลงแบบว่าศิลปะไปยังไงบ้าง
แล้วคุณทำเองนะ
ผมแบบว่าเขาให้ใส่แบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแบบ อ่าสัญลักษณ์ได้ผมใส่เป็นพระจันทร์กับดาว เพราะว่า
ทำไมอะคะ
คือผมมีอีโมจิที่แบบอ่าประจำตัวตัวเองแล้วคือพระจันทร์เพราะพี่บอกว่าเวลาเราไม่ว่าเวลาไหนเราจะเห็นพระจันทร์ทุกเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยติดเอาไว้เป็นเหมือนแบบ
ก็คือได้เห็นแล้วก็รู้เลยว่าเป็น
ใช่แล้วก็มีชื่อตัวเองเป็น เค พี แล้วก็เลขยี่สิบสี่เป็นเลขนำโชคใช่
อ่า
อ่า
อ่ะโอเคค่ะของตัวเอง
ของเอก็มีการปักชื่อตัวเองชื่อว่า เอ เอ อยู่ครับแล้วก็จะมีจะมีแบบสกรีนลายข้างหลังด้วยเป็นแบบว่าสกรีนลายกราฟิกข้างหลังใช่แล้วก็จะมีแบบแปะพวกเรียกว่าอะไรนะ
สอง A
สติ๊กเกอร์แบแบชป่ะแบช
สติ๊กเกอร์ เออ badge พวก badge แบบ พวกโลโก้มันจะได้ดูมีแบบมีมีความแบบวัยรุ่นขึ้นมา
ครับเป้ผมก็มีเขียนข้างบนเขียนว่า เอ แอล แล้วก็เบอร์เก้านะครับก็เป็นเลขนำโชคเหมือนกันเหมือนกันเลย
Yeah.
ครับแล้วก็มีแบชที่เป็นแบบรูปไฟหน่อยเพราะว่า พวกเราก็ฮอตอะเนาะ
เออ
ต้องติดไว้ให้แบบว่าคนเขารู้
เป็นเลขนำโชคเป็นวันเกิดเป็นอะไรอ่ะเลขเก้า
เออเลขนี้ผมได้มาจากรายการเจ็ดแปดเก้า Survival
พี่ยงซื้อมาให้
พี่ยงพี่ยงเป็นคนเลือกให้
พี่ยงดูดวงมาแล้วมาให้
ใช่ครับ
ดูด้วย
ซึ่งซึ่งของคุณคือยี่สิบสี่ถูกปะ
ยี่สิบสี่ครับ
จริงเหรอ
ใช่ของผมคือเลขเก้า
ไม่รู้เลยเลยกับเขา
ำผมเก้าสิบห้า
เออเสื้อเสื้อเอ๊ะ
อ๋อเสื้อข้างหลัง
เลขอะเลขที่มันอยู่ข้างหลังชุด
แล้วผมเบอร์เจ็ด
เบเบกเบเบก
ชุดทีมเราอะที่เป็นเบรกใช่ใช่
ก็เลยต้องเป็นเลขนี้ตลอด
ใช่ครับอารันอารันเก้าครับ
อ่ะค่ะ
ของผมเป็นหมวกครับใส่สเก็ตบอร์ดเข้าไปครับมันเป็นสติกเกอร์สเก็ตบอร์ดเพราะว่ารู้สึกว่า Converse แล้วผมนึกถึงสเก็ตบอร์ดก็เลยอยากใส่ให้มันมีความแบบ เฟี้ยวๆเท่ๆ cool ๆเข้าไปครับแล้วก็ข้างหลังเป็นลายเป็นกราฟฟิตี้นิดหน่อยครับใช่แค่นั้นสองอย่างแล้วก็เขาเรียกว่าคลาสสิก
คลาสสิก
คนเห็นก็คือรู้เลยว่าเป็นของเรา
ใช่ครับรู้เลยครับเป็นความเรียบๆสบายๆแบบ
อ่ะหนุ่มคาวาอี้อ่ะ
ของหนุ่มคาวาอี้นะฮะสลับเป็นเพนกวินนะฮะไว้ตรงรองเท้านะเพื่อแบบน่ารักสดใสครับผมผมเป็นคนชอบแบบสัตว์เพนกวินเพราะว่ามันน่ารักดี อันนี้พูดจริงอันนี้พูดจริงไม่ไม่ไม่
จ้า
แล้วก็แล้วก็ตรงนี้รองเท้าผมเขียน
จ้ะ
Converse เป็นสีแดงเพราะว่าแบบว่าแอบแอบเผ็ดแอบเผ็ด
อ่า
แอบเผ็ดนิดนึงสีแดงนะฮะเพราะว่าด้านหน้าด้านหน้าเหมือนว่ามองแล้วมันจะน่ารักแต่ว่าพอเข้าไปดูด้านในเนี่ยมันแซ่บๆนิดนึง
อ่า
อ่า
เออ
ไม่ธรรมดา
แซ่บเหรอแอบแซ่บ
แอบแซบแบบ
ครับ
ก็คือแต่ละคนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีโชว์ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะไอ้ที่เราทำไปข้างหลัง
แซบ
ที่ทำไปเมื่อกี้ให้เขาดูไหม
ให้เขาดูไหมฮะ
อะไรนะฮะ
ทำให้ค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวเรามีโชว์ที่ไหนว่าเราแบบมีถ่ายลงที่ไหนที่เรา
อ๋อ
อ๋อมัน
อ๋อ
แฟนๆได้เห็น
มันจะมี
ของเฟรม
เมื่อกี้มี
ต้องมีเมื่อกี้มี
มันจะมี Hall of Fame ที่นี่ครับก็สามารถไปดูผลงานของพวกเราได้ที่นี่ครับที่
ถ่าย
เยี่ย
สยามเซ็นเตอร์อยากให้มาดูมากๆครับพวกเรา
ใช่
งั้น
ตั้งใจทำมาก
งั้นอย่างนี้ชวนแฟนๆดีกว่าชวนให้แฟนๆแบบว่ามาช้อปปิ้งแล้ว Converse เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดด้วยแล้วก็มาดูพร้อมกันด้วย
งานชวนแฟนๆนี่ต้องให้คนนี้เลยเอไปไป
ครับก็
เนี่ยง้อเลยง้อเลยเดี๋ยวมา
ก็อยาก ครับก็อยากชวนทุกคนมาร้าน Converse นี้ครับเป็นแบบร้าน Converse ที่ใหญ่มากแบบว่าเข้าไปแล้วอึ้งเลย The biggest เขาบอกว่าเป็นร้าน flagship ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็เออ
อ่า
special หนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างที่แบบ special ที่นี่คือมี ซี บี วาย มี Converse for You ที่แบบว่ามีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
อ่า
ก็ใครอยากมีแบบ Converse ของตัวเองที่แบบมีตัวเดียวในโลกเนี้ยก็ มาที่นี่เราก็มาทำได้เลยนะครับ
One of one
มากันเยอะๆนะครับ
มากันเยอะนะครับ
อ่า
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 ผลงานของพวกเราที่เมื่อกี้ทำเนี่ยเดี๋ยวจะมีโชว์สักวันนี้อ่าอย่าลืมให้แฟนๆแบบว่ามาดูด้วย
ใช่ไหม
อ่ะ
มีอะไรนะเดี๋ยว
โชว์เสาร์อาทิตย์นี้
อะไรนะครับโทษทีครับ
ผลงานที่เมื่อกี้เราทำอ่ะอ่าจะมีโชว์ที่
อ๋อ
ที่เสาร์อาทิตย์นี้ใช่ใช่
ข้างหน้าร้านเนาะ
อ๋อ Hall of Fame Hall of Fame ครับ
นี้ใช่ อ่าชวนให้แฟนๆมาดูผลงานของเราหน่อย
ครับผมก็ BEUS ทุกคนครับสามารถมาแวะชมผลงานของพวกเราทั้ง ห้า คนได้นะครับเอ่อข้างหน้าร้าน Converse Flagship Store ที่สยามเซ็นเตอร์นี่แหละ ก็มาดูได้ว่า creation ของพวกเรามันเป็นยังไงบ้างครับฝากด้วยครับ
ตามพวกเรากันเยอะๆนะครับเอา
อย่าลืมด้วยว่ามีแค่เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นห้ามพลาด
มีแค่เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น
อย่าลืมมาดูเพนกวินนะฮะ
เสาร์เสาร์
เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้น
เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นครับ
yes
เน้นอีกทีครับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ห้ามพลาดห้ามพลาด
ครับผม
อย่าลืมดูเพนกวินนะ
โอเคอ่ะอัปเดตงานของเรากันหน่อยค่ะ
โอเคครับ เรื่องอัปเดตงานนี้ ผมว่าต้องคนนี้เลยครับจังทีครับ
ไปครับ ครับผมตอนนี้เราก็มีเพลงเป็นเพลงของเราเป็นเพลงที่สามครับสามเพลงของเราฝากติดตาม ผลงานล่าสุด Feeling แบบว่าอู้ของเราด้วยครับแล้วก็ฝากเพลงที่เหลือ Because of You I Shine กับ Note Your Step ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ feedback จากหลังจากที่ปล่อยออกไปเนอะปล่อยแบบติดๆกันเลยด้วยเงินแล้วก็เป็น meeting อ่า
ก็เรียกได้ว่าแบบว่าเป็นเขาเรียกเป็นเป็นเพลงอีกแนวหนึงที่เราเราไม่ไม่เคยได้ทำมาแล้วแบบว่าพอพอได้ launch ออกมาให้แฟนคลับได้เห็นอะไรเงี้ยก็ให้ BEUS ได้เห็นอ่ะมันมันก็รู้สึกว่ามันเหมือนก็ได้ feedback มาแบบน่ารักสดใสดีใช่ไหมฮะเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับพวกเรา
ใช่
ทั้งสิบสองคนนะผม
ครับ
อ่ะแต่นอกจากนี้ค่ะเดี๋ยวเรามีไปงานไหนให้แฟนๆติดตามบ้าง
มีมีงานไหนบ้างเนี่ย
ไปเจอแฟนๆที่ไหนอีกบ้างคะงาน
มีงานไหนบ้างอะ
ผมขอคิดก่อน
อ่ะเรามีซิงเกิลชิงด้วยเนาะหลายๆรางวัลเลยเออ
มัน หลาย อ๋อโตตี้
โชตี้ครับ
โอ้ย ก็ วันที่ ยี่สิบหก นี้คือ ที่ Music Awards นี่นะ
Team of the Year
T-pop T-pop of the Year Awards ก็
yeah ใช่
ฝากทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
ก็ ขอบคุณที่ขอบคุณที่โหวตพวกเรากันมาด้วย
แล้วก็ นะครับแล้วก็สำหรับเอ่องานที่เหลือก็สามารถไปติดตามในโซเชียลมีเดียของพวกเราได้ครับ
ว่า
ที่ bus because of you I shine ทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มครับ
อย่างพวกเราเนอะที่เพิ่งเดบิวต์กันไม่นานเลยอย่างเงี้ยแบบว่าทั้งแบบ มาแรงมากแล้วมีชื่อเข้าชิงรางวัลอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกยังไงบ้าง
ขอบขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนเลย
จริงๆต้อง ขอบคุณก่อนเลย
รู้สึกอยาก
เราเราเราขอบคุณก่อนเลยรู้สึกแบบ
ขอบคุณทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งคนที่ให้เราได้เข้าชิงรางวัลนี้ครับรู้สึกว่ามันเป็นรางวัลที่ใหญ่มากๆแล้วก็กับศิลปินที่เพิ่งเดบิวต์มาก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้เข้าชิงในรางวัลนี้
จริงๆ ใช่ใช่ใช่
ผมคือความรัก ที่ BEUS ได้ทุ่มมาให้เราทั้งหมดพวกเราก็แบบ รู้แล้วว่า BEUS รักเราแค่ไหนพวกเราก็ขอบคุณ BEUS มากๆทุกคนครับ
ครับอ้วน
มาตัว
บี เอส ของบัสอ้วน
Yeah.
โอเค อ่ะใจเนอะ
ได้
เออวงเพื่อนเพิ่งเด็กไป
อ่า
อันแน่
อ่ะเป็นไงบ้างจ๊ะวันนั้นที่ไปให้กำลังใจเห็นเสียน้ำตากัน
นะคุณทีมไหม
ใจมาก
อ่ะคุณทีมว่าคุณพูดหน่อยครับ
ครับก็บอกว่า
ภูมิใจมากภูมิใจมาก
ภูมิใจในตัวเพื่อนมากเพราะว่าเหมือนแบบเคยบอกไปแล้วว่าเหมือนเรา เราโตมาด้วยกันแค่แบบมีวงหนึ่งที่มันฟักก่อนนะฟัก
ฟังก่อน
ฟักไข่ออกมาก่อน
อืม
ใช่ฮะแล้วเหมือนวันนี้ก็ดีใจที่เราโตมาด้วยกันเราได้เห็นเขาเติบโตแบบเป็นศิลปินที่แบบ อย่างจึ้งอ่ะนั่งอยู่อย่างไกลแต่ว่าแบบ perform เขาแบบ
สุดยอดมาก
ดีมากใช่ครับแล้วก็
จริง
เออพอเห็น
อยากให้ติดตามวงได้
วันนั้นพอเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้เลยอ่ะ
วันนั้นคือผมเกือบ ผมเกือบร้องไห้หลายรอบมากแต่ว่าวงไดที่เขา shot feel เก่งก็เลยแบบทำให้ผมแบบว่าแบบ
ใช่ครับ
แมดดอกแมดดอก
มันสวิตช์นิดนึงอ่ะใช่แต่ว่าผมเกือบร้องไห้เพราะว่าภูมิใจที่เขาแบบเก่งขึ้นแล้วก็
เราเพิ่งเราเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เพิ่งได้ยินเพลงครั้งแรกเลยค่ะ
สำหรับผมผมเพิ่งเห็นครั้ง
ครั้งแรกเลย
เพิ่งเห็นครั้งแรกแต่ก็ยังมีคนไปแอบดูอยู่บ้างแบบคอปเปอร์คอปเปอร์ก็แอบไปดู
แรกเลยครับ จริงจริงจริง
ผมผมผมด้วย
เอก็แอบไปดูหรือเปล่า
ใช่ใช่
ผม
เรา
เดี๋ยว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 
แอบแอบ ไม่คือบ้านหลังเดียวกันไงเราแบบ
อ่า
train อยู่ในบ้านหลังเดียวกันอย่างเงี้ย
เออก็ได้ยินบ้างอะไรอย่างงี้
แล้วแอบมี
ใช่
spy ไปแอบฟังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรประมาณ
อ่ะ
แอบ
ใช่
นั้น
ฟังแอบฟังอ่ะ
อาจจะไม่ใช่แค่แอบฟังอาจจะแบบเปิดประตูเปิดประตูเข้าไปแล้วก็แบบระหว่างที่เขา
แอบดูเลย
run โชว์อยู่เงี้ยผมก็
ตั้งใจ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่น่าแอบหรอ
อันนี้ดูไปเถอะ
อันนี้บุกรุกอันนี้บุกรุก
ถ้าแต่ว่ามาวันนั้นใครร้องไห้บ้าง
ผมครับ
ไม่ถึงกับร้องแต่แบบน้ำตาแบบน้ำตา
คือผมเกือบ หยด
มันมัน
แบบ
หนึ่งอ่ะ
ใช่
มันเป็นการแบบตื้นตันจนน้ำตาไหลมากกว่ามัน
น้ำตายิบๆอะ เออตื้นตันตื้นตันใช่
ไม่ได้เชิงร้องไห้แต่เป็น
แล้วได้แบบว่าให้กำลังใจอะไรยังไงเขาบ้างวันนั้นหลังจากที่แบบว่าเขาโชว์เสร็จแล้ว
อ๋อผม ก็หลังจากโชว์จบพวกเราทุกคนก็
เข้าไปก่อนเขาเลย
อืม รู้สึกแบบ
ถ้าไม่ฝากใครคะ
เข้าไปก่อนทุกคนเลยฮะในนั้นแบบว่า
ทุกคนจริงๆ
ทุกคนร้องไห้หมด
backstage ใช่ครับเขาร้องไห้ทุกคนเลยเข้าไปก่อน
อ๋อแล้วก็มีซื้อดอกไม้ฝากน้องๆด้วยเพราะว่าแบบ
ใช่
อะไรกัน
congratulation เขาเพราะว่าเขา
เอด้วย
เอด้วยเอด้วยเออขอโทษ
แบบว่า respect เอ่อความ hard working ของ DICE ทุกคนมาก
Yeah.
มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นต้นแบบให้ดีได้กับบัสมากๆครับ
แล้วอย่างเราเนะมันเป็นแบบว่า leader เนอะทางนู้นทางใดเขาก็ประกาศ leader ไปแล้วมีแนะนำไหมเป็นแบบว่า
อ่า
leader น้องใหม่ไหม
lead รับน้อง
รับน้องรับน้องให้ไง
รับน้องรับน้อง
leader
leader
เออ
คือ ผมว่า leader ของวง DICE เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็เหมือนที่เขาพูดขึ้นมาใน debut showcase ว่าอ่ะเขาก็อาจจะยังแบบต้องเพิ่มความ เอ่อเคร่ง
แน่นแน่น
หรือว่าหนักแน่น strict ความ strict อ่ะเพราะจริงๆมินอ่ะเป็นคนที่ใจดีมากๆกับทุกคนเลย
เออ
แล้วบางทีเขาก็จะแบบว่ามีความนุ่มนวลแต่ว่าพอมินมันเป็น leader แล้วก็อยากจะให้มินเพิ่มความ strict ขึ้นมานิดนึงแบบว่าทุกอย่างมันจะได้แบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยครับแต่ว่า
แล้วเด็ดขาด
จริงๆเขาทำหน้าที่นี้ได้ดีอยู่แล้วก็ต้องตบมือให้มินด้วยครับเก่งมาก
แล้วเราแล้วเราบัสกับไดจะมีแบบว่ามีคนหลงคนแหลกมีอะไรกันหรือเปล่า
ต้องรอติดตามชมครับ
ใช่ใช่ใช่
ให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ
พูดอย่างนี้
ใช่ครับผม
พูดอย่างนี้มีแบบว่าต้องมี something แน่ๆ
เราไว้ในเราไว้ในฐานที่เราอยากฮะ
ถ้า ถ้า อ่า
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อยากทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ด้วย มันมีน่าจะมีแล้ว น่าจะมีแล้วแหละ
มีแหละมีมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ครับ จริงๆตั้งแต่วัน
มีแล้วแหม
จริงๆตั้งแต่ตั้งแต่ debut showcase ของ DICE พวกเราก็เหมือน
หยอกหยอกหยอก
มันเหมือน take ทุกคน back to the เจ็ดแปดเก้า Survival Days มากๆครับทุกคนเหมือนแบบ
เจ็ดแปดเก้า Survivor
ใช่
ว่าบรรยากาศมันแบบพออยู่กันยี่สิบสี่คนแล้วอะทุกคนก็แบบเหมือนคิดถึงวันเหล่านั้นมากๆแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยาก
ความจริงความจริงเมื่อวานเราซ้อมไม่นี่ป่ะ
เมื่อวานเราก็ซ้อมด้วยกัน
ใช่
เมื่อวานเมื่อวาน
เพิ่งลงรูปไป
ค่ะ
ใช่ใช่เมื่อวานคือเราซ้อม
เราก็เลยเต้นเพลงเขาเขาเต้นเพลงเรา
เรา
อะไรนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เราเต้นเพลงมิกฟุตแล้วมิกฟุตเต้นเพลงบัสแล้วบัสก็ไป
อ่า
อ่าแล้ว
ไป
เต้นเพลง
บัสก็ไป
กันใหญ่
เอ๊ะเอ๊ะ
เต้นเพลงได
อ่า
น่าจะแปลกๆนะแล้วว่าไม่ใช่นะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เมื่อวานเราซ้อมโตตี้นะผมก็เตรียมเตรียมตัวเข้าเข้างานโตตี้กัน
อุ๊ยงั้นแสดงว่าต้องมีความพิเศษแน่นอนเลย
แน่นอนครับบอกเลย
เมื่อวานก็เขาเรียกว่าเป็นการ run ครั้งแรกๆของพวกเราแล้วกันครับแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
พอมันเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่มากๆพวกเราก็ต้องแบบว่ามีการเช็คหลายครั้งหน่อย run หลายครั้ง
ใช่
งั้นต้องถามเลยว่าท่าเขาก็คือแบบว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเราชอบท่าเขายังไงบ้างอยากแซววงน้องก็น้อง
ชอบ
ชอบอันนี้ฮะนี่
ชอบเออชอบเนี้ย
ชอบชอบท่านี้ก็คือชอบเหมือนกัน
คือ
ดีมาก
หมดเลย
ใช่ใช่พี่พี่พี่คานุเขาแบบอีกแล้วอ่ะพี่คานุ
ดีมากมาก
ใช่
เขาแบบ
รู้สึกว่าเขาเก่งมาก แล้วก็
the best every time ใช่ใช่ใช่ก็ พี่คานุเขาแบบ
คือแบบชอบชอบชอบจริตเวลาแบบเวลาทำอย่างเงี้ย
เก่งมาก
ท่านี้เลยใช่ไหมเราก็เลยทำท่านี้กันหมดเลยยี่สิบคน
เออของแต่ละคนคือดี ใช่
โอเคอ่ะฝากให้แฟนค่ะติดตามเราแล้วก็ติดตามแบบว่าเอ่อคนที่เนาะคนที่เราแล้วก็เจอกัน
ๆครับผม
ได้ครับ
ทุกคนครับ บี อาร์ทุกคนครับก็พวกเราขอให้ทุกคนฝากให้กำลังใจและติดตาม
Leader let's go
BUS Because of You I Shine ต่อนะครับพวกเรามีอีเวนท์ที่จะมาเร็วๆนี้ก็คือ
yes
Toti Music Awards ครับ
yes sir
แล้วก็นอกจากพวกเราแล้วก็ขอฝากติดตามวง Dice แล้วก็ Mix Fruit ด้วยครับผม
ก็
ใช่
Yes
แล้วก็ฝากร้าน Converse ด้วยนะครับ
Oh yeah
Yeah Converse Store
อย่าลืมมากันเยอะๆนะฮะ
ครับผมมีมีฮอเฟรมของเราอยู่สองอาทิตย์เอ้ยสอง
ครับผม
ตอนที่นี้ตอน
เสาร์อาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์
สองวันเสาร์เสาร์เสาร์
เสาร์
เสาร์
อาทิตย์
อาทิตย์นี้
อาทิตย์
yeah
เท่านั้นเนี่ย
อ่า
อ่า
อย่าลืมมาดูกันเยอะนะครับ
ใครใครทำอะไรก็เอามาอวดให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
โอเคมากันเยอะๆนะครับ
เออไหนไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ฝากเป็นฝากถึงแฟนอินเตอร์ด้วยละกันนะ
เอไป
เอ้ยไป เดี๋ยวครับจะเล่นแล้วเมื่อกี้
เป็นเป็นการเป็นการ sound check เฉยๆครับดูว่าทุกคนหลับยังครับ
เรียนชุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลับครับตอนนี้
ฝากแฟนอินเตอร์ฝาก
ใช่ครับผม
แอร์มัน
แฟนอินเตอร์
อ่าให้พี่รันเริ่มเลยดีกว่า
เย็นๆเดี๋ยวมันสบายไปหน่อย
ฝากฝากแฟนอินเตอร์ฝากแฟนอินเตอร์
โอเคครับ uh, hey guys, all the B S's, uh, we hope that you guys will support us always. Uh, oh my god, I don't know what to say.
โอ้ my god
<laughs> I don't know what to say though. Uh, yeah, so please listen to few of our songs, Because of You I Shine, Watch Your Step, and Feeling แบบว่า Ooh, yeah. So uh, and don't forget Dice and Mixed Fruit as well. Thank you very much.
I love you.
We love you guys.
Diesel and gasoline. I come from machine. To the head.
In your tattoo, yeah, I'm saying my name again.
เด็กเด็กก็มีนะ ต้องได้นะต้องได้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอท่าทางแบบเออเอาเข้าไป โอเคค่ะมาถึงคาวาอี้ค่ะมาคาวาอี้
คาวาอี้ฮะคาวาอี้
How are you boy?
ไปนะเสร็จนะ
เอ้า
ขอด้วยนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ